ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้ออนาคตเศรษฐกิจไทย โดยบอกว่าในช่วงเวลาเกือบ สาม เดือนที่เข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในการดำเนินการในระยะเร่งด่วน ซึ่งนโยบายเร่งด่วนที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้นก็คือการเพิ่มเม็ดเงินให้หมุนเวียนในชุมชนเพิ่มมากขึ้น ลดภาระค่าครองชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน แต่ก็ยังมีนักการเมืองฝั่งตรงข้ามออกมาโจมตีนะคะ ว่าเป็นนโยบายหาเสียงที่หวังผลทางการเมือง เป็นการซื้อเสียงเพื่อเตรียมตัวในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ตรงนี้นายกก็ขอยืนยันว่าการดำเนินนโยบายไม่ใช่เป็นการหาเสียง หรือหวังผลทางการเมือง แต่เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ และให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเกิดขึ้นในกับพี่น้องประชาชน ส่วนในระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ตรงนี้รัฐบาลก็วางรากฐาน และการทลายข้อจำกัดต่างๆ ที่ปิดกั้นการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ รวมไปถึงการสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์ หรือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศนั่นเองค่ะ นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยนะคะว่าที่ผ่านมานั้นได้มีโอกาสพบปะกับผู้นำประเทศระดับโลก รวมทั้งได้หารือกับภาคเอกชนและนักธุรกิจชั้นนำซึ่งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ แล้วก็เปิดตลาดใหม่ๆ ให้สามารถส่งออกสินค้าไทยในตลาดโลกเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการท่องเที่ยวค่ะ นายกก็ยังได้กล่าวด้วยนะคะว่ารัฐบาลได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังประเทศไทยมากขึ้น ด้วยการให้วีซ่าฟรีกับหลายประเทศ การพัฒนาศักยภาพเมืองรอง รวมไปถึงการจัดกิจกรรมเทศกาลประเพณีไทย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ตามนโยบายการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวด้วยนะคะว่าในปีหน้ารัฐบาลได้เตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด World Water Festival อย่างยิ่งใหญ่ตลอดเดือนเมษายนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งนอกจากงานสงกรานต์แล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจ อย่างเช่นมหกรรมดนตรี มหกรรมทางด้านอาหาร มหกรรมทางด้านงานศิลปะ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็จะทำให้สงกรานต์ไม่ได้มีแค่การสาดน้ำอีกต่อไปค่ะ